Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมตอนซ่านเองนะครับแล้วกับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นปืน LAPA นั่นเองนะผมเป็นปืนที่จะเข้ามาใน patch หน้านะผมไปเล่นในโหมด training ให้ทุกคนดูนะว่าตัวปืนก่อนจะเข้ามานะทุกคนว่าตัวปืนมันเล่นดีไหมเป็นยังไงนะครับผมนะก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมได้มีตู้ปืนมาใหม่นั่นเองนะครับก็เป็นตู้ของปืน
Type 15เองนะผมนี่เลย ดูโคตรเฟี้ยวโคตรเท่นะทุกคนนี่โอ้โหเท่แบบเท่จัดนะก็เวลาถือปืนอยู่ประมาณนี้เลยนะผมมันเป็นอาสูรนะทุกคนเห็นปะตรงหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนคาบุกิแต่มันไม่ใช่คาบุกิหรอกทุกคนคล้ายๆนะ นี่เวลาซูมโอ้โห red dot โคตรสวยทุกคน iron sight โคตรสวยนะเวลาวิ่งนี่เท่จัดแล้วก็โชว์ปืนนะผมเห็นไหมมันจะมีแบบว่าเหมือน ไฟหรือวิญญาณอะไรสักอย่างทุกคนเห็นสีฟ้าๆนะแล้วก็มีอะไรวิ่งไปวิ่งมาตรงลำกล้องปืนเห็นไหมทุกคนบอกเลยว่า สวยอีกกระบอกหนึ่งเลยนะผมสำหรับ skin Type 25กระบอกนี้นะแล้วก็จะมีเป็นตัวละครนะผมเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัวกระดูกนะทุกคนโอ้โหโคตรโหดตัวนี้โหดโหดไม่โหดก็ดูเอาทุกคนมีมีดปักกลางหลัง2อันนะ แล้วก็ธนูอีกเยอะแยะเลยโอ้โหเกินไปเปล่าแล้วก็จะมีเป็นตัวของ skin ปืนคอไดนะผมนี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวของกระบอง2ท่อนนะครับผมนะ skin ออกสีฟ้าๆนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นตัวของรถเอนะเป็นรถA20 นะผมรถป้อมปืนนะทุกคนนะแล้วก็จะมีเป็นตัวของ wingsuit นะครับผมนี่เลยก็เท่ๆเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นตัวของ นี่เป็นตัวของรูปอวตารนะครับผมซูมไม่ได้นะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นตัวของปืน D13 นะครับผม D13 Sector นะครับผมก็จะเป็นตัวของปืนยิงแผ่นดิสนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นตัวของ Calling Card โอ้โห Calling Card สวยจัดนะทุกคนเป็นแบบว่าตัวละครโครงกระดูกตัวเนี้ยทุกคนขี่ม้าแล้วโอ้โหดูสวยจัดเลยแล้วก็อย่างท้ายนะเป็นท่านี่นะครับเหมือนนี่โหโดนธนูแล้วก็ปักโอ้โหโหดเกินไปเปล่าฮัลโหล ยังรอดเลยไหม โอ้โหยังรอดอีกเกินมนุษย์เกินไปละโอ้โหเกินไปเปล่าหรือว่าใส่เกราะกระสุน ตึกจัดนะทุกคนนะก็ใครอยากได้ผมมาจัดกันได้นะครับเริ่มต้น 20 CP เท่านั้นนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้ได้มีเป็นตัวของทัวร์นาเมนต์นะครับผมก็อย่าไปลืมไปเล่นทัวร์นาเมนต์กันด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะเปิดทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง5ทุ่มนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นทัวร์นาเมนต์กันด้วยนะครับผมนะทุกคนบอกเลยว่ามีของรางวัลมากมายนะครับผมนะมีของหลายอย่างมากๆเลยนะครับผมทั้งของรางวัลนะแล้วก็ถ้าติดตารางอันดับก็จะมี CP ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมนะตอนนี้ตัวเกมได้มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับผมนะก็เข้าไปอัปเดตกันด้วยนะผมเห็นไหมพื้นหลังก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนะก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับแล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะก็ถ้ากดกันแล้วนะครับผมก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในโหมด training กันแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับตัวของปืน LAPA นะครับผมก็เป็นตัวของปืนสาย SMG นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่า มาจากดูจากเริ่มต้นก่อนเลยนะทุกคนนะกระสุน30 นัดถือว่าเยอะนะครับผมในสาย SMG นะครับผมแล้วก็เรื่องความคล่องตัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคสาย SMG มันมีความคล่องตัวโดยของมันเองอยู่แล้วนะครับผมนะมาดูเรื่องของ damage ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนไป damage นะผมนี่ red dot sight นะทุกคน ดูคล้ายๆตัวของปืนSAR ใหม่ทุกคนคล้ายๆกันเลยนะถือว่าโอเคอยู่นะโอ้โหแล้วปืนนิ่งมาก ปืนนิ่งมากทุกคนโอ้โหเหลือเชื่อ เฮ้ยปืนนิ่งไปเปล่าวัยรุ่นเดี๋ยวขอหาเป้าไกลๆหน่อยดิเป้าไหนนิ่งๆนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเลยทุกคนปืนนิ่งมากเลยอะโอ้โห มาดู damage เลยนะครับผมยิงอก37โอ้โหโคตรแรงยิงหัว46โอ้โหแรงจังวะ แรงเกินแล้วก็ยิงขา27นะทุกคนยิงแขน34โอ้โหทำไมเป็น SMG ที่แรงขนาดนี้เหลือเชื่อ เฮ้ยแรงหรือเปล่าแล้วยิงเท้า27เหมือนกันนะครับผมลองระยะ20เมตรนะทุกคนโอ้โหมันแบบว่าแรงเกินปุยมุยนะทุกคนนะ มาเลยนะทุกคนระยะไกลเนี่ยระยะไกลอยู่ที่ประมาณ20 ถึง24ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ยิงหัวเมื่อกี้30นะทุกคนถือว่าโอเคเลยทุกคนเป็น SMG ที่แรงมากๆเลยนะครับผมนะแรงแบบแรงจัดแล้วก็มาดูเรื่องแรงดีดดีกว่าทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ลองยิงเล่นๆมันนิ่งมากเลยนะเอาลองแรงดีดก่อนเลยนะผมวัดแบบว่ายังไม่คุมนะครับผมนะยิงจากข้างล่างสุด ดูทุกคนโอ้โหมันยังไม่ขึ้นมาถึงกลางเลยทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย ดู มันเป็นเส้นตรงที่คุมง่ายมากเลยทุกคนเฮ้ยเวอร์ไปเปล่า แล้วนี่คุมนะครับผมดู แทบจะไม่หลุดออกเป้ากลางเลยนะทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอีกกระบอกหนึ่งที่ ถือว่าตอนนี้มันก็ โอเคเลยนะทุกคนเดี๋ยวต้องรอตัวปืนเข้ามาอีกทีนะผมแต่ถ้าเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้เลยแบบว่าแรงขนาดนี้ลั่นไวขนาดนี้โอ้โหบอกเลยว่าเป็นปืนที่โคตรโหดนะทุกคนโอ้โหโคตรโกงโคตรโหดโคตรอันตรายถ้าปืนนี้เข้ามานี่มีหวั่นนะทุกคนเฮ้ยบอกเลยคือ
ยิงไกลก็ได้ทุกคนนะนี่แต่ว่าถ้าใครไม่แบบว่า ยังไงทุกคนไม่ดูไม่ค่อยออกสำหรับตัวของ Red Dot Sight เนี่ยทุกคนมันก็อาจจะดูยากไปนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบว่าชอบแบบมันโล่งๆอะไรประมาณนี้นะทุกคนมันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับผมนะแต่ใครที่แบบว่าไม่ติดเรื่อง Red Dot Sight เนี่ยทุกคนมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะขอแบบว่าตรงนี้หน่อยละกันเห็นไหมทุกคนระยะไกลยิงชิวๆตรงนี้ ดูเห็นไหมทุกคนชิวๆเลยโอ้โหเวอร์ไปเปล่านี่ขนาดยังไม่แต่งนะครับผมเดี๋ยวลองไปแต่งดูนะครับว่าปืนมันจะประมาณไหนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองแต่งดูนะครับผม มาทุกคนครับมาดูที่ของแต่งปืนกันเลยนะผมอันนี้ผมแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอันนี้จะแต่งเป็นแบบว่าแนววิ่งยิงเลยนะครับอันแรกนะผมใช้มันตัวปากกระบอกปืนตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะช่วยเก็บเสียงนะครับผมแล้วก็ลดแรงดิ่นแนวตั้งนะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัวปากกระบอกปืนนะผมเป็นตัว 8.6 e t i t ตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้จะทำให้ ลดระยะห่างในการลั่นเองนะผมคือทำให้เราอัตราลั่นไวขึ้นแล้วก็ทำให้ความไวกระสุนเนี่ยไวขึ้นถึง 33% เลยนะครับผมก็คือกระสุนจะมุ่งไปหาศัตรูไวขึ้นนะครับชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวพานท้ายตัวนี้นะผมจะเพิ่มความไวการยิงแค่เรานะครับชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัว grip ตัวนี้นะครับผมนะก็เป็น grip ล่างนะครับผมจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นตัว magazine นะครับผมเป็นตัว 45 ตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มกระสุนให้เรา 15 นัดแล้วก็ทำให้เรา reload ไวขึ้นถึง 30% นะครับผมนะก็มาดูกันนะครับผมว่ามันจะขนาดไหนอู้แต่ว่ารู้สึกเลยว่าความไวนี่คือไวขึ้นมากๆเลยนะผมเห็นไหมทุกคนดูความซอยยิกของมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโอ้โหเกินไปเปล่าแล้วก็ การซูมก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมดูอุ้ยทำไม มันก็ ไม่แตกต่างจากเดิมเลยนะทุกคนนะเรื่องแรงดีดเนี่ยขนาดเซตเบิร์บอกว่าเน้นวิ่งยิงน่ะแบบวิ่งยิงจ๋าๆเลยนะทุกคนนะแต่ว่า มันก็แรงดีดแทบไม่เพิ่มมาเลยใช่ปะ ใช่ทุกคนแรงดีดแทบไม่เพิ่มมาเลยนะเพิ่มมานิดหน่อยเองยังไม่ถึงครึ่งอ่ะทุกคนโอ้โหเกินไปเปล่า ยิงไปยิงไปถือว่ามันถือว่าโอเคแล้วก็ reload ไวมากนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ไวจัด ไวจัดเลยไวจัดเลยถึง2วิไหมเนี่ยไม่น่าถึงนะทุกคนดูโคตรไวอ่ะโอ้โห บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดนะครับผมแต่ว่าปืนนี้ เป็น SMG ที่แรงมากเลยนะทุกคนแรงแบบแรงพอด คือแม็กหนึ่งเนี่ยฆ่าได้หลายตัวนะทุกคนถ้าเรายิงโดนเน้นๆนะอ่ะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว คืออย่างน้อยอ่ะทุกคนได้3ตัวแน่ๆอันนี้คือเผื่อพลาดนะทุกคน3ตัวแน่ๆถ้าไม่พลาดเดี๋ยว5-6ตัวได้เลยอ่ะโอ้โหเกินไปป้าแต่ปืนกระบอกนี้นะทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยนะผมสำหรับตัวของปืน LAPA นะครับผมนะแล้วก็ตัวของแต่งนี้เนี่ยมันจะเพิ่มพวกความเร็วเคลื่อนที่อะไรมาด้วยนะทุกคนถือว่าโอ้โหโอเคเลยนะครับผมนะบอกเลยเป็นอีกกระบอกหนึ่งที่เข้ามาในเกมเนี่ยสาย SMG เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเจอบ่อยแน่ๆนะครับผมเพราะถ้ามันมาขนาดนี้โคตรโหดเลยทุกคนดู damage ไปดิให้ดูอีกรอบโอ้โหให้ดูแบบตึงตาใจ damage 37ยิงตัวโอ้โห3เม็ดตายเลยเชื่อปืน SMG ทำได้บ้างหรือเปล่าอ่ะทุกคนคือนี่ปืน SMG นะเนี่ยมันไม่ใช่ปืน AR นะเนี่ยทุกคนโอ้โห3เม็ดตายเอาเกินไปเป้าถามเจ๊ง ก็นะครับผมนะถ้าปืนนี้เข้ามาในเกมบอกเลยเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งที่น่ากลัวเลยนะโหน AR ได้หวั่นๆบ้างเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะก็ไปแล้วบ๊ายบายฟิล